สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะกับวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสภาพขั้วของโมเลกุลไปแล้วนะคะ สภาพขั้วของโมเลกุลมีความสำคัญอย่างไรนะคะ สภาพขั้วของโมเลกุลจะมีความสำคัญและส่งผลในเรื่องของจุดเดือดจุดหลอมเหลวค่อนข้างมาก ดังนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสภาพขั้วไปก่อนนะคะ นักเรียนคงเข้าใจเกี่ยวกับการเกิดสภาพขั้วไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลค่ะ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะคะจะมีอยู่ 2 ชนิดนะคะ ก็คือแรงแวนเดอร์วาลและพันธะไฮโดรเจน ซึ่ง 2 แรงนี้ครูได้เคยเกริ่นไปแล้วว่าจะมีความสามารถนะคะในการยึดเหนี่ยวโมเลกุลเนี่ยที่ไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกก่อนนะคะ แรงแวนเดอร์วาลค่ะ แรงแวนเดอร์วาลนะคะคือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะคะของสารโควาเลนต์ ให้อยู่ด้วยกันโดยแรงนี้นะคะมีค่าน้อยมากเมื่อเทียบกับพันธะไฮโดรเจน ซึ่งเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลอีกหนึ่งชนิดด้วยนะคะ คราวนี้เนี่ยแรงแวนเดอร์วาลเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบ ก็คือแรงดึงดูดระหว่างขั้วและแรงลอนดอนค่ะ ลองมาทำความรู้จักเกี่ยวกับแรงทั้งสองชนิดนี้ให้มากขึ้นนะคะ แรงลอนดอนนะคะ แรงลอนดอนเนี่ยเป็นแรงที่เกิดขึ้นกับโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว ครั้งที่แล้วนะคะครูได้สอนไปแล้วเกี่ยวกับสารนะคะโมเลกุลแต่ละชนิดว่ามีขั้วหรือไม่มีขั้ว ถ้าสมมุติว่าสารชนิดไหนก็แล้วแต่ที่เป็นโมเลกุลไม่มีขั้วกับไม่มีขั้วนะคะ มายึดเหนี่ยวกันนะคะ มันจะเกิดแรงที่เราเรียกว่าแรงลอนดอน แรงลอนดอนเป็นอย่างไร นักเรียนลองดูภาพบนสไลด์ตามไปนะคะ แรงลอนดอนนะคะเป็นแรงที่เกิดขึ้น กับโมเลกุลชนิดไม่มีขั้ว เมื่อโมเลกุลชนิดไม่มีขั้วมาอยู่ใกล้กัน มันจะส่งผลนะคะ เวลาชนกันไปชนกันมา ตอนแรกอะตอมเป็นกลางทางไฟฟ้าใช่ไหมคะ โมเลกุลที่เป็นกลางทางไฟฟ้าก็คือโมเลกุลที่ไม่มีขั้วเนี่ย ตอนแรกเนี่ยก็จะมีประจุบวกประจุลบกระจายอยู่เท่ากัน แต่พอมาชนกันชนกันไปชนกันมาชนกันไปชนกันมา จะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำนะคะทำให้ประจุเนี่ยมันไม่เท่ากัน นักเรียนลองนึกภาพตามนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราคือเหตุการณ์ที่เราเรียกว่าฟ้า ผ่าฟ้าร้องนั่นเองนะคะโมเลกุลของสารเนี่ยจะเกิดการเสียดสี จากนั้นเนี่ยพอเสียดสีกัน จะทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยมันเกิดการเหนี่ยวนำนะคะแทนที่จากเดิมเนี่ยจะกระจายอยู่อย่างเท่าๆกันจะเกิดการถ่ายเทอิเล็กตรอนไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งพอมีหนึ่งโมเลกุลที่มีประจุไม่เท่ากันมันก็จะไปเหนี่ยวนำประจุของโมเลกุลอื่นนะคะก็จะ ดึงดูดโมเลกุลที่เป็นประจุฝั่งตรงข้ามอย่างเช่นฝั่งด้านหนึ่งนะคะจากที่นักเรียนดูในภาพนะคะ เราจะเรียกสภาพที่เกิดการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้าเนี่ยประจุที่เป็นประจุมีขั้วเนี่ยเราเรียกว่าเป็นสภาวะมีขั้วชั่วคราวคือเกิดขึ้นเพียงชั่วขณะเท่านั้นไม่ได้เกิดถาวรนะคะจากนั้นเนี่ยสภาวะมีขั้วชั่วคราวเนี่ยก็จะเกิดเป็นเดลต้าบวกกับเดลต้าลบฝั่งไหนที่อิเล็กตรอนเทไปเนี่ยก็จะเป็นเดลต้าลบแล้วก็ฝั่งไหนที่อิเล็กตรอนไม่มีอยู่แล้วนะคะเทไปอีกด้านหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะเป็นเดลต้าบวกเหมือนเดิมนะคะจะไปเหนี่ยวนำสร้างเป็นแรงดึงดูดทางไฟฟ้าสถิตอ่อนๆเกิดขึ้นนะคะให้โมเลกุล2โมเลกุลเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้นะคะเราจะเรียกแรงชนิดนี้ว่าแรงลอนดอนโดยแรงลอนดอนเนี่ยจะ มากขึ้นจะมีค่ามากขึ้นจะมีความแข็งแรงขึ้นตามมวลโมเลกุลของสารนั่นหมายความว่าถ้าสารที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเล็กตัวเล็กนั่นหมายความว่าก็จะมีแรงลอนดอนเนี้ยน้อยในขณะที่สารตัวไหนก็แล้วแต่ที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ตัวใหญ่กว่านะคะ น้ำหนักมวลโมเลกุลมากกว่าก็จะมีแรงลอนดอนมากกว่าการทำลายพันธะก็ยากกว่าด้วยเช่นกันนะคะ แบบที่2ค่ะนอกจากแรงลอนดอนแล้วแรงลอนดอนเนี่ยถ้าจะให้พูดไปสารประกอบโควาเลนต์ทุกชนิดจะมีแรงชนิดนี้อยู่นะคะแต่ถ้าเกิดจะมีความแข็งแรงมากขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยจะเกิดสภาพขั้วชั่วคราวเกิดขึ้นใช่ไหมคะแต่หากเป็นสภาพขั้วถาวรจะทำให้ความแข็งแรงของพันธะมีมากขึ้นแรงชนิดนี้เราจะเรียกว่าแรงดึงดูดระหว่างขั้วแรงดึงดูดระหว่างขั้วจะเกิดขึ้นนะคะกับโมเลกุลที่มีขั้วและโมเลกุลที่มีขั้วเหมือนกันนะคะยกตัวอย่างง่ายๆค่ะอย่างเช่น ไฮโดรเจนคลอไรด์นะคะไฮโดรเจนคลอไรด์ของเรานะคะหรือว่าไฮโดรคลอริกเนี่ยเป็นองค์ประกอบของไฮโดรเจน1อะตอมและคลอรีน1อะตอมนะคะซึ่งอิเล็กตรอนเนี่ยจะเทไปฝั่งคลอรีนใช่ไหมคะจากคาบที่แล้วที่นักเรียนได้ศึกษามาเนาะคราวนี้เนี่ยโมเลกุลนี้เป็นโมเลกุลที่มีขั้วถ้าไฮโดรเจนคลอไรด์จับกับไฮโดรเจนคลอไรด์จับกับไฮโดรเจนคลอไรด์จับกันไปเรื่อยๆในลักษณะแบบนี้ก็จะเกิดเป็น สารที่เกิดแรงดึงดูดระหว่างขั้วกันเกิดขึ้นโดยลักษณะของการเกิดแรงดึงดูดระหว่างขั้วนักเรียนลองดูภาพตามนะคะจะเห็นได้ว่าสารที่มีขั้วเนี่ยก็จะหันด้านที่ขั้วตรงกันข้ามเข้าหากันแล้วก็สร้างพันธะกันแรงดึงดูดระหว่างขั้วก็จะเกิดขึ้นระหว่างอนุภาคและจะจับในลักษณะเช่นนี้ไปเรื่อยๆลองพิจารณาอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่ครูพูดนะคะถ้านักเรียนเห็นนะคะไฮโดรเจนคลอไรด์ก็จะหันด้านคลอรีนเป็นเดลต้าลบใช่ไหมคะอิเล็กตรอนเทมาด้านนี้นอกความเป็นขั้วและด้านไฮโดรเจนจะเป็นเดลต้าบวกคือ แสดงอำนาจไฟฟ้าด้านบวกดังนั้นเนี่ยด้านของคลอรีนนะคะที่เป็นเดลต้าลบนะคะก็จะหันด้านเข้าหาด้านที่เป็นไฮโดรเจนซึ่งเป็นเดลต้าบวกแล้วก็สร้างพันธะที่เราเรียกว่าเป็นแรงดึงดูดระหว่างขั้วกันนะคะเกิดเช่นนี้ไปเรื่อยๆตามรูปทางด้านขวามือที่นักเรียนเห็นก็จะหันด้านตรงกันข้ามเข้าหากันเป็นแรงดึงดูดทางไฟฟ้านั่นเองค่ะ สองแรงนี้นะคะเหมือนกันตรงที่ว่าจะเพิ่มขึ้นถ้าขนาดของมวลโมเลกุลเนี่ยใหญ่ขึ้นน้ำหนักมวลโมเลกุลที่มากขึ้นก็จะมีความแข็งแรงที่มากกว่าตัวที่มีขนาดเล็กมวลโมเลกุลขนาดเล็กด้วยนะคะ คงจะพอเข้าใจเพิ่มเติมนะคะส่วนต่อไปนะคะก็คือพันธะไฮโดรเจน พันธะไฮโดรเจนนะคะเป็นพันธะที่มีความแข็งแรงมากกว่าแรงลอนดอนมากกว่าแรง ดึงดูดระหว่างขั้วหรือว่าแรงแวนเดอร์วาลทั้งสองตัวนั้นคือแรงแวนเดอร์วาลใช่ไหมคะพันธะไฮโดรเจนมีความสำคัญมากทำไมเราต้องพูดถึงพันธะไฮโดรเจนเพราะว่าพันธะไฮโดรเจนเนี่ยแม้จะไม่ได้ถูกจัดว่าเป็นพันธะเคมีนะคะแต่เป็นแรงที่สำคัญที่ทำให้จุดเดือดจุดหลอมเหลวของสารเนี่ยมีค่าที่ไม่เท่ากันมีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องมีการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพันธะไฮโดรเจนให้มากขึ้นเด็กๆลองดูค่ะพันธะไฮโดรเจนนะคะหมายถึงแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลที่มีไฮโดรเจนอะตอมนะคะสร้างพันธะกับอะตอมอื่นนะคะโดยจะสร้างพันธะกับอะตอมที่มีค่าความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเองสูงๆแล้วก็มีขนาดเล็ก ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะมีแค่3ตัวค่ะคือฟลูออรีนออกซิเจนและไนโตรเจนหรือว่าฝนนั่นเองของเรานะคะน้องฝนนะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะคะที่ไฮโดรเจนนะคะสร้างพันธะกับสาร3ตัวนี้นะคะสารที่มีธาตุของอะตอม3ตัวนี้จะเกิดเป็นพันธะไฮโดรเจนขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งพันธะไฮโดรเจนเนี่ยจะค่อนข้างมีความแข็งแรงเนื่องจากว่าเวลาสร้างพันธะกันเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติพิเศษที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ความมีขั้วเนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นพอความมีขั้วสูงขึ้นความแข็งแรงของโมเลกุลนั้นๆเนี่ยก็จะมีค่ามากขึ้นแล้วก็เวลาที่เราจะใช้ทำลายพันธะหรือว่าใช้ในการเปลี่ยนสถานะของสารเนี่ยอุณหภูมิที่เราจะต้องให้เข้าไปเนี่ยก็จะต้องมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ดูตัวอย่างค่ะ พันธะไฮโดรเจนไม่ต้องพิจารณาไหนไกลน้ำของเราค่ะน้ำของเรานะคะมีองค์ประกอบของไฮโดรเจนและออกซิเจนใช่ไหมคะซึ่งแต่ละตัวคล้ายๆกันกับแรงดึงดูดระหว่างขั้วเลยเนื่องจากว่าโมเลกุลของน้ำนะคะเป็นโมเลกุลที่มีขั้วใช่ไหมคะโมเลกุลที่มีขั้วก็จะหันด้านที่ขั้วตรงกันข้ามขั้วตรงกันข้ามนะคะหันเข้าหากันดังนั้นอิเล็กตรอนเทไปที่ออกซิเจนออกซิเจนแสดงอำนาจไฟฟ้าด้านลบเกิดขึ้นไฮโดรเจนแสดงอำนาจไฟฟ้าด้านบวกเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไฮโดรเจนของอะตอมด้านข้างก็จะหันไปหาออกซิเจนของอะตอมด้านข้างและสร้างพันธะเกิดขึ้นไฮโดรเจนจับกับออกซิเจนเกิดพันธะที่เราเรียกว่าพันธะไฮโดรเจนนั่นเองนะคะซึ่งพันธะไฮโดรเจนนี้นะคะจากภาพเด็กๆจะเห็นเวลาจับต่อๆกันมันจะทำให้เกิดลักษณะพิเศษคือนอกจากสภาพขั้วที่มันสูงขึ้นจากเดิมเนี่ยเป็นโมเลกุลที่มีขั้วก็เป็นแรงดึงดูดระหว่างขั้วอยู่แล้วใช่ไหมคะพันธะไฮโดรเจนเพิ่มสภาพขั้วขึ้นไปอีกนะคะพอพันธะไฮโดรเจนเพิ่มสภาพขั้วลักษณะของสารที่จะยึดติดกันด้วยพันธะไฮโดรเจนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีลักษณะที่ดึงต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเป็นเหมือนกับลูกโซ่คล้ายๆกับโพลิเมอร์ดังนั้นความแข็งแรงก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ เราจะสังเกตได้ยังไงว่าสารตัวไหนเนี่ยมีความแข็งแรงความแข็งแรงหรือว่าพันธะไฮโดรเจนที่เราบอกว่ามันส่งผลต่อความแข็งแรงเนี่ยมันส่งผลยังไงเด็กๆลองดูกราฟที่ครูจะให้ดูต่อไปนี้ค่ะ กราฟนี้นะคะเป็นกราฟที่แสดงให้เห็นนะคะระหว่างโมเลกุลของสารต่างๆซึ่งเกิดจากไฮโดรเจนไปจับกับอะตอมอื่นนะคะแล้วก็สร้างพันธะเป็นพันธะอาจจะมี พันธะที่เป็นแรงลอนดอนบ้างเป็นแรงดึงดูดระหว่างขั้วบ้างนะคะเป็นแรงแวนเดอร์วาลนะคะหรือว่าเป็นพันธะไฮโดรเจนร่วมด้วยทั้งหมดแต่ถ้าเราพิจารณา1เส้นคือ1หมู่1เส้นคือ1หมู่นะคะดูเส้นแรกก่อนเลย เส้นแรกนะคะเป็นน้ำคือ H2O ของเรานะคะเส้นแรกเส้นที่อยู่สูงสุด H2O เมื่อเด็กๆดูด้านซ้ายมือนะคะของกราฟในแกน Y นะคะแกน Y เด็กๆจะเห็นได้ว่าเป็นจุดเดือด boiling point จุดเดือดของน้ำอยู่ที่กี่องศานะคะ100 องศาใช่ไหมคะสูงเลยนะคะคราวนี้ไปดูตัวที่2ค่ะซัลเฟอร์ซัลเฟอร์เป็นธาตุที่อยู่รองลงมาจากออกซิเจนใช่ไหมคะ O แล้ว S ใช่ไหมคือหมู่เดียวกันแต่คนละคาบออกซิเจนอยู่หมู่ 6 คาบ 2ซัลเฟอร์จะอยู่หมู่ 6 คาบ 3 นะคะเป็นคาบต่ำลงมาเด็กๆจะเห็นได้ว่าจุดเดือดเนี่ยลดต่ำลงมาเป็นอย่างมากนะคะอยู่ที่ประมาณ5ติดลบ 50 กว่าองศานะคะ จากภาพกราฟคร่าวๆเนาะประมาณนั้น คราวนี้เนี่ยจากนั้นค่ะตัวที่ 3 ค่ะ หมู่เดียวกันเหมือนเดิมยังคงเป็นหมู่ 6 อยู่ แต่คาบ 4 นะคะก็คือซิลิเนียม เด็กๆเห็นไหมคะไฮโดรเจนสร้างพันธะกับซิลิเนียมมากขึ้นค่ะ จุดเดือดมากขึ้น จุดเดือดมากขึ้นเพราะอะไรนะคะ อันนี้ลองพิจารณาดูเดี๋ยวครูจะมาเฉลยนะคะ ดูต่อนะคะ ตัวที่ 4 นะคะก็คือเทลลูเรียมนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าไฮโดรเจนสร้างพันธะกับเทลลูเรียม เทลลูเรียมเนี่ยก็ยังคงเป็นหมู่ 6 เหมือนเดิมนะคะ แต่อยู่ในคาบที่ 5 นะคะ จะเห็นได้ว่าพันธะไฮโดรเจนนะคะส่งผลให้ โมเลกุลของน้ำเนี่ยมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่ค่อนข้างสูงมาก สูงกว่าเพื่อนเลยนะคะ ค่อนข้างโดดไปเลยทีเดียว จากนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณามาดูคาบที่ 3 นะคะก็คือซัลเฟอร์นะคะคาบที่ 4 เซเลเนียม และเทลลูเรียมนะคะก็คือคาบที่ 5 เด็กๆจะเห็นว่าทิศทางแนวโน้มของจุดเดือดเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามขนาดของอะตอม นั่นหมายความว่าธาตุที่อยู่ล่างๆนะคะจะมีขนาดอะตอมใหญ่กว่า ดังนั้นเนี่ยก็จะมีแรงนะคะที่เกิดขึ้นธาตุนะคะจับกันโดยแรงแวนเดอร์วาลนั่นหมายความว่าแรงแวนเดอร์วาลนะคะจะเพิ่มขึ้นตามมวลโมเลกุลของสารใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคาดว่านะคะ H2O นะคะหรือว่าน้ำของเราเนี่ยควรจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่ต่ำกว่านี้ แต่ด้วยพันธะไฮโดรเจนส่งผลให้จุดเดือดจุดหลอมเหลวของน้ำเนี่ยพุ่งไปนะคะมากกว่าตัวอื่นๆที่อยู่ในหมู่เดียวกันเลยด้วยซ้ำไปดูแนวโน้มของธาตุตัวอื่นค่ะ ตัวที่ 2 นะคะ เส้นที่ 2 ถ้านักเรียนสังเกตเส้นที่ 2 นะคะ คือหมู่ 7 นะคะ หมู่ 7 ก็จะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเนาะยกเว้นไฮโดรเจนฟลูออไรด์ไฮโดรเจนฟลูออไรด์เนี่ยเด็กๆจะเห็นได้ว่า มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่สูง แต่ก็ไม่สูงเท่ากับน้ำจะอยู่ประมาณที่ 0 องศา จุดเดือดจะอยู่ที่ 0 องศานะคะ แต่ตัวอื่นที่ทางแนวโน้มก็เหมือนเดิมนะคะ คาบเพิ่มขึ้นนะคะ แม้จะจับกับไฮโดรเจนธาตุเดียวกันเนี่ยคาบเพิ่มขึ้น จุดเดือดก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ หมู่ที่ 5 นะคะ ไนโตรเจนนะคะจับกับไฮโดรเจนก็คือแก๊สแอมโมเนียของเรานั่นเองนะคะ ในเส้นที่ 3 นี้จะเป็นธาตุหมู่ 5 ทั้งหมดไล่ตั้งแต่คาบ 2 3 4 5 ไปนะคะ ทิศทางแนวโน้มก็คล้ายกัน ตัวสุดท้ายค่ะ เส้นที่ 4 นะคะ เส้นที่ 4 นะคะ แก๊สมีเทน แก๊สมีเทนเด็กๆจะเห็นได้ว่าแนวโน้มของเส้นไม่เหมือนเพื่อน แก๊สมีเทนนะคะ หมู่ 4 นะคะคาร์บอน อันนี้เส้นนี้นะคะจะพิจารณาที่หมู่ 4 เริ่มตั้งแต่คาบ 2 3 4 นะคะ ไล่ไปเนาะ คราวนี้เนี่ยแก๊สมีเทนนะคะเกิดจากคาร์บอน คาร์บอนสร้างพันธะกับไฮโดรเจน จัดว่าเป็นพันธะไฮโดรเจนไหมคะ โมเลกุลของสารนี้ ไม่เป็นนะคะ เพราะว่าพันธะไฮโดรเจนจะเกิดขึ้นเฉพาะกับธาตุ3ตัวก็คือ F O และ N ที่เราเรียกว่าฝนนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยพอไม่มีพันธะไฮโดรเจน แนวโน้มของกราฟจะเห็นได้ว่าค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ ตามเลขมวลอะตอมนะคะ หรือว่าตามคาบของอะตอมนั้นๆ ตามขนาดของอะตอมนั้นๆนะคะ ไปพิจารณาต่อค่ะ ในส่วนของกราฟนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าน้ำนี่มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวมากที่สุด ในขณะที่ตัวอื่นคือไฮโดรเจนฟลูออไรด์หรือว่าแก๊สแอมโมเนียเนี่ย3ตัวนี้เป็นพันธะไฮโดรเจนเหมือนกันหมดเลย แล้วทำไมน้ำทั้งที่น้ำอยู่หมู่ 6 นะคะ แต่ มี ความแข็งแรงของพันธะเนี่ยมากกว่าไฮโดรเจนฟลูออไรด์ซึ่งเป็นธาตุที่อยู่ในหมู่ 7 ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะมีขั้วมากกว่าด้วยซ้ำทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ เราก็มาพิจารณานะคะ สาเหตุที่น้ำมีสภาพขั้วเนี่ยสูงกว่าปกติกว่า 2 ตัวเมื่อกี้ทำให้จุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงกว่าด้วยเยอะมากเลยนะคะ เนื่องจากว่า 1 เลยเนี่ยโมเลกุลของน้ำเนี่ยมีความเป็นขั้วสูงมากอย่าลืมว่าน้ำเนี่ยมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวคืออิเล็กตรอนที่ไม่ได้สร้างพันธะเนี่ย2คู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิเล็กตรอนจะเทไปหาออกซิเจน จากไฮโดรเจนเทไปหาออกซิเจนใช่ไหมคะ ซึ่งมีโลนแพร์อยู่ด้วย ดังนั้นสภาพขั้วก็ยิ่งสูง สูงขึ้นไปอีกเมื่อพันธะที่เกิดขึ้นระหว่างโมเลกุลของน้ำเนี่ยเป็นพันธะไฮโดรเจน 1 ตัวเองเป็นสภาพขั้วที่สูงแล้วนะคะ เป็นสารที่มีสภาพขั้วสูงก็มีพันธะไฮโดรเจนด้วยอีก ดังนั้นเนี่ยสองอย่างนี้จะเป็นปัจจัยที่ช่วยทำให้ความแข็งแรงของพันธะเนี่ยมากขึ้นนะคะ สภาพขั้วเลยมากกว่าตัวอื่น 2 นะคะ โมเลกุลของน้ำ1โมเลกุลจะสร้างพันธะไฮโดรเจน สร้างพันธะไฮโดรเจนไม่ได้สร้างแค่1นะคะ แต่สร้างถึง4เลยทีเดียวนะคะ พอสร้างถึง4ยิ่งถ้าเป็นน้ำแข็งนะคะ จะเกิดเป็นรูปร่างผลึกที่ชัดเจนเราเรียกว่าทรงสีหน้า อันนี้ถ้านักเรียนสนใจลองหาศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เขาจะมีรูปร่างนะคะของโมเลกุลของสารอยู่ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ เราจะเรียกว่าทรงสีหน้า ซึ่งจะเป็นรูปร่างผลึกที่ชัดเจนแล้วก็สวยงามนะคะ ดังนั้นจึงทำให้ความแข็งแรงของพันธะเพิ่มขึ้นไปอีก การจับกันเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จะเป็นรูปร่าง ที่เป็นระเบียบชัดเจนนะคะ ความแข็งแรงของพันธะก็จะมาก ส่งผลให้น้ำเนี่ยมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง ดังนั้นในการที่เราจะแยกโมเลกุลของน้ำออกจากกันจากของแข็งให้ไปเป็นของเหลว ก็จึงทำได้ยากค่ะ ทดสอบความเข้าใจสักนิดนึงนะคะหลังจากที่นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสภาพขั้วของสารไปแล้วในครั้งที่แล้วนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะสารโควาเลนต์ครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องขั้วไปแล้วใช่ไหมคะของสารทั้งหมดไปดูซิว่าถ้าสารตัวนี้มาสร้างพันธะกันนะคะสร้างแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลร่วมกันโดยเป็นโมเลกุลสารเดิมนะคะร่วมกันแรงระหว่างโมเลกุลจะเป็นอะไรนะคะ ตัวแรกค่ะแก๊สไฮโดรเจนค่ะแก๊สไฮโดรเจนนะคะ เป็นพันธะที่มีขั้วหรือไม่มีขั้วคะไม่มีขั้วใช่ไหมครั้งที่แล้วไม่มีขั้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่มีขั้วจับกับไม่มีขั้วก็ต้องเป็นแรงแวนเดอร์วาลนะคะซึ่งแรงแวนเดอร์วาลนี้เราจะแบ่งเป็น2ประเภทใช่ไหมคะคือแรงดึงดูดระหว่างขั้วและแรงลอนดอนซึ่งไม่มีขั้วก็ต้องเป็นแรงลอนดอนนั่นเอง แก๊สไนโตรเจนค่ะตัวที่2ค่ะเหมือนกันเลยพิจารณาเหมือนกันเลยมีขั้วหรือไม่มีขั้วคะไม่มีขั้วก็ต้องเป็นแรงแวนเดอร์วาลนะคะเป็นแรงแวนเดอร์วาลชนิดไหนคะ แรงลอนดอนค่ะ ตัวต่อไปค่ะไนโตรเจนมอนอกไซด์ค่ะไนโตรเจนมอนอกไซด์มีขั้วหรือไม่มีขั้วนะคะ มีขั้วค่ะถ้ามีขั้วนะมีขั้วเอ๊จะเกิดพันธะไฮโดรเจนไหมนะ ลองพิจารณาก่อนนะคะมีไฮโดรเจนไหมคะไม่มีเพราะฉะนั้นไม่เกิดพันธะไฮโดรเจนก็ต้องเกิดแรงแวนเดอร์วาลเกิดขึ้นแรงแวนเดอร์วาลชนิดไหนคะโมเลกุลนี้เป็นโมเลกุลมีขั้วเพราะฉะนั้นก็ต้องเกิดแรงดึงดูดระหว่างขั้วค่ะ ตัวต่อไปค่ะไฮโดรเจนคลอไรด์ค่ะไฮโดรเจนคลอไรด์มีขั้วหรือไม่มีขั้วคะ มีขั้ว มีขั้วนะคะจับกับ FON ของเราหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะจับกับคลอรีนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพันธะไฮโดรเจนไหมคะไม่เป็นถ้าไม่เป็นก็ต้องเป็นแรงแวนเดอร์วาลแรงแวนเดอร์วาลชนิดไหนคะ แรงดึงดูดระหว่างขั้วค่ะมีเทนค่ะมีเทนโมเลกุลนี้มีขั้วหรือไม่มีขั้วคะ ไม่มีขั้วใช่ไหมคะถ้าไม่มีขั้ว เป็นพันธะไฮโดรเจนหรือเปล่าลองพิจารณาก่อนนะคะ มี FON ของเราไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นไม่ใช่พันธะไฮโดรเจนก็ต้องเป็นแรงแวนเดอร์วาลแรงแวนเดอร์วาลชนิดไหนคะ แรงลอนดอนค่ะเกือบสุดท้ายแล้วค่ะแอมโมเนียของเรานะคะแอมโมเนียของเรามีขั้วหรือไม่มีขั้วคะ มีขั้วใช่ไหมมีขั้วมีขั้วแถมอะไรคะ ไฮโดรเจนจับกับใครไนโตรเจนเพราะฉะนั้นเกิด พันธะไฮโดรเจนค่ะเก่งมากเลยและตัวสุดท้ายอันนี้พูดซ้ำมาหลายรอบแล้วนะคะหลังจากที่เราเรียนมาเยอะแยะหลายคาบแล้วเราก็สามารถเห็นแล้วก็ตอบได้ทันทีเลยนะคะไฮโดรเจนกับออกซิเจนของเรานะคะสร้างพันธะกันก็เกิดเป็นพันธะไฮโดรเจนนั่นเองพอจะเข้าใจนะคะ ทั้งนี้ค่ะสุดท้ายนะคะคุณครูก็จะสรุปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของแรงยึดเหนี่ยวอนุภาค หลังจากที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าแรงยึดเหนี่ยวอนุภาคของสารเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะประเภทที่1ค่ะ ตัวแรกก็คือแรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุลที่เกิดขึ้นระหว่างอะตอมต่ออะตอมพิจารณานะคะ2ตัวนะคะอะตอมต่ออะตอมสร้างพันธะกัน ซึ่งตัวนี้เราจะเรียกว่าพันธะเคมีตัวที่2ค่ะอีกชนิดหนึ่งนะคะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของสารอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ได้เกิดระหว่างอะตอมต่ออะตอมแต่เกิดระหว่างโมเลกุลต่อโมเลกุลเราจะเรียกว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนั่นเองค่ะ ไปดูนะคะย้อนกลับไปที่แรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุลหรือว่าพันธะเคมีของเราพันธะเคมีแบ่งเป็นกี่ชนิด จำได้ไหมคะ3ชนิดค่ะตัวแรกนะคะคือพันธะโควาเลนต์น้ำของเราเป็นจัดเป็นโควาเลนต์ไหมนะยังจำได้อยู่หรือเปล่าใช่นะคะน้ำก็ถือได้ว่าเป็นพันธะโควาเลนต์ด้วยเช่นกันค่ะตัวที่2ค่ะพันธะอะไรคะ ไอออนิกค่ะเก่งมากและตัวสุดท้ายคือพันธะ โลหะนั่นเองค่ะ กลับไปนะคะที่แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเพิ่งเรียนมาเลยแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะคะจะมีกี่ชนิดคะ2ชนิดใช่ไหมคะชนิดแรกนะคะคือแรงแวนเดอร์วาลนะคะตัวต่อไปค่ะอีกหนึ่งชนิดนะคะที่เกิดขึ้นในแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลคือพันธะไฮโดรเจนนะคะซึ่งพันธะไฮโดรเจนเกิดจากไฮโดรเจนสร้างพันธะกับ อะตอม3ตัวคืออะไรบ้างคะอะตอม3ธาตุได้แก่ F O และ N นะคะก็คือฟลูออรีนออกซิเจนและไนโตรเจนเท่านั้นนะคะถึงจะเกิดเป็นพันธะไฮโดรเจนได้เนาะอย่าลืมนะคะ กลับไปที่แรงแวนเดอร์วาลค่ะแรงแวนเดอร์วาลมี2ชนิดใช่ไหมคะชนิดที่1ค่ะแรงแวนเดอร์วาลแบบที่ดึงดูดระหว่างขั้วเกิดขึ้นเฉพาะกับโมเลกุลที่มีขั้วกับโมเลกุลที่มีขั้วนั่นเองนะคะแล้วในกรณีที่โมเลกุลไม่มีขั้วทั้งคู่ล่ะสร้างพันธะสร้างแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันนะคะเราจะยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงที่เราเรียกว่าแรงลอนดอนนั่นเองนะคะสำหรับพันธะเคมีนะคะนักเรียนก็ได้ทราบ background เบื้องต้นแล้วอันนี้เป็นความรู้ที่นักเรียนจะต้องรู้เบื้องต้นก่อนที่จะนำทั้งหมดไปอธิบายคุณสมบัติของน้ำ ถ้านักเรียนมีความเข้าใจนักเรียนจะไม่ใช้ประโยชน์แค่การอธิบายในเรื่องของน้ำแต่มันสามารถประยุกต์ใช้นะคะในการอธิบายคุณสมบัติของสารอื่นๆด้วยเช่นกันหวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคาบหน้า สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน